ตอนนี้ที่เดินหน้าไป
ครับ
ปาดเหงื่อ
ทำไมอ่ะ
ปาดเหงื่อเพราะวิธีการกระบวนการแนวทาง
ครับ
อืม
และต้นเรื่อง
ครับ
ถึงตอนนี้ท่านรัฐมนตรีหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นั่งหัวโต๊ะ
ครับ
ยังไม่จบครับ
จบลำบากเพราะมีความคิดเห็นแย้งเยอะ
โอ้ จบลำบาก เพราะนั้นถึงตอนนี้เราก็ยังเชื่อว่าเขาไปแน่นอน
ยังไปไม่ได้ ไป
แต่ปรับแผนยังไงในการที่จะเดินต่อ
ครับ
เดินต่ออย่างแบบมีเสถียรภาพนะ
เอาเรื่องแรกปรับแผนแล้ว
ครับ
เดิมประกาศว่าวอลเล็ตนี้จะใช้ได้4 กิโลเมตรในชุมชนตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้แนวโน้มถึงวันนี้เชื่อว่าสัปดาห์หน้าค่อนข้างชัดเจนขยายจากเกิน4 กิโลเมตรมาเป็นระดับอำเภอมันมีเลขไปรษณีย์
อำเภอ อ่า
ยึดตามนั้นเลย
รหัสเลย
อ่า
10285อะไร
โอเค
เป็นอำเภอรอความชัดเจนปรับแผน
ครับ
อันที่สอง จากเดิมคิดว่าเท่าไหร่นะ
56 ล้านคน
56 ล้านคน
56 ล้านคนที่
จาก
คนที่
จะได้
อายุ
อายุ16 ปีขึ้นไป
16 56 ล้านคนคนละหมื่นก็คือ 560,000ตอนนี้มีอะไรคิดว่าควรจัดการคนรวยออกไปก่อน
ครับ ครับ
นะแล้วก็คิดว่าคนรวยตัดไปเนี่ยประมาณ10 ล้านคน
10
หนึ่งในคนรวยเหล่านั้นที่ไม่ได้วอลเล็ตแน่นอนคือสมชายกับคุณวีรศักดิ์
ก็คือคุณ
ส่วนคุณบากบั่นยังเป็นคนจน
คือ เล่าให้ฟังนะฮะตอนที่เขามีในไอโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยออกคนละ 5,000 บาทเนี่ย เขาบอกเลยว่าคนที่ลงทะเบียนต้องมีบัญชีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท
ไม่เกินเท่าไหร่เห็นไหมล่ะ
เพราะนั้นเดี๋ยวคงมีวิธีในการว่าคนรวยเป็นไหนที่ไม่ควรได้แต่เขามองตอนนี้ประมาณคนรวยเนี่ยประมาณ10
ครับ สกัดไหม
ล้านคน
10 ล้านคน
ที่ไม่น่าจะได้ดิจิทัลวอลเล็ต
ไม่เข้าเกณฑ์
ไม่เข้าเกณฑ์และนอกจากคนรวย10 ล้านเลยเขาคิดว่าประกาศทั่วไปมันน่าจะมีคนแบบสละสิทธิ์อะ
คนไม่ยืนยันตัวตน
ไม่ยืนยันตัวตนเพราะ
ไม่ลงทะเบียน
ไม่ลงทะเบียนเพราะต้องลงทะเบียนในการว่าบัญชีอะไรจ่ายตังค์ ประมาณอีก6 ล้านคน
อย่างน้อยพี่วีคนหนึ่งไม่กล้าลง
ไม่กล้าลง
ไม่กล้าลงเพราะฉะนั้น
เพราะเขาเช็คประวัติรู้
ทั้งคนรวยและคนสละสิทธิ์รวมแล้วคือ16 ล้านคนเหลือเท่าไหร่
ครับ 16 ล้านคน ตัวเลข40 ล้านคนเนี่ยมันเป็นตัวเลขตอนที่รัฐบาลลุงตู่เนี่ย
ครับ
ใช้ทุกๆโครงการรวมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันคนละครึ่งต่างๆเนี่ยมีคนอยู่ในระบบนี้40 ล้านคน
อ่า 40 ล้านคน
โอ้ตัวเลขที่มีที่มานะ
ใช่ครับ
เขาถามว่าหลายคนบอกว่าแล้วทำไมไม่ไปใช้ไอ้แพลตฟอร์มเดิมๆที่มันมีอยู่ล่ะ
เป๋าตัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โจมตีเขาเยอะไง
อ๋อ
เลยไม่อยากซ้ำรอยไง
แน่นอนนะ
ไม่อยากใช้ชื่อมันแสลง
เพราะฉะนั้นนะฮะเมื่อตัดตรงนี้แล้วเนี่ยจาก56
ครับ
ล้านคน
ครับ
จะเหลือ40 ล้านคนเพราะนั้นงบประมาณก็เหลือ
สี่เหลี่ยมกันคน 4 แสนล้าน
4 แสนล้าน ลดมา
นั่นเป็นตัวเลขที่มาบอกว่าจะต้องหางบประมาณนะ
ครับ
งบประมาณนะผมย้ำงบประมาณไม่ใช่ โทเค็น
อ่ะ แนวทางที่3ที่ปรับก็คล้ายๆที่ช้างพูดเมื่อกี้
ครับ
ปรับวิธีจ่ายเงินหรือว่าที่มาของเงินแหล่งที่มาจากงบประมาณมาตรา28ก็คือว่าอาจจะให้รัฐวิสาหกิจแบงก์รัฐต่างๆเป็นคนดำเนินการ
ครับ
นี่
หรือไม่นะ
เขาเรียกยุทธวิธีพลิกแพลงพลิ้ว
โอ้
ถามว่าในเงินเนี่ยจากมาตรา 28 มันมาจากไหนมันมาจากพรบวินัยการเงินการคลัง ที่ให้หน่วยงานรัฐสามารถที่จะออกมาตรการและแผนโครงการเพื่อฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจหรือวินาศกรรมได้
แต่ ถ้าใช้มาตราที่8ยังเป็นคำถามและหน่วยงานรัฐนั้นหรือว่าแบงก์รัฐนั้นจะเป็นแบงก์อะไร นะ
และแบงค์นั้นก็ต้องคิดว่าอ้าวแล้วสุดท้ายเนี่ยรัฐจะชดเชยให้ไหม
นั่นน่ะสิ
คือชดเชยต้องเชยอยู่เลยแต่ว่าจากเดิมที่เป็นนโยบายของรัฐเนี่ยเป็นนโยบายรัฐต้องนำหน้านะกระทรวงคลังนำหน้าเนี่ยตอนนี้มาเป็นเนี่ยโอ้คิดหนัก
พี่วีในมาตรา 28 เขาเขียนไว้อีกนิดนึง
ครับ
เขาบอกว่าไอ้ต้นเรื่องหน่วยงานรัฐถ้าจะทำแผนงานเพื่อออกมาตรการตามโครงการนี้นะ จะต้องประเมินวิเคราะห์และบอกด้วยว่าความเป็นไปได้แค่ไหนและแหล่งเงินที่รัฐจะชดเชยมาจากไหน
เนี่ยโฟกัสมันเลยไปที่แบงก์รัฐชื่อออมสิน
เห็นไหมล่ะ
เพราะต้องดูว่าแล้วถ้าเกิดให้ตามมาตรา 28 ออมสินมาเป็นแกนเนี่ยต้องกู้เพิ่มอีกไหมกำลังคิดอยู่และแน่นอนครับสัปดาห์หน้าน่าจะเห็นทิศทางท่านนายกเป็นประธาน
ครับ แต่
ตอนนี้ตั้งบอร์ดมาทำงานเรื่องนี้อย่างเป็นระบบหมดแล้วทุกพรรคเข้ามาร่วมนี่พรรคร่วมก็เข้ามาร่วมนะพี่วี
มีกี่พรรคเนี่ยโอ้นี่คลังนี่มาหมดเลยนะ
มาหมด
นายกแล้วก็รัฐมนตรีคลัง
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังมาหมด
นี่รองนายกมหาดไทยเพราะคุมคน
ต่างประเทศรองนายก
นี่ชุดใหญ่นะทำหน้าที่เดินหน้า
คุม
ดีต้องมาอยู่แล้ว
DS มาด้วย DS มาด้วย พาณิชย์มาด้วย
พี่วีบอกเราเรื่องเดียวที่ตั้งคณะกรรมการเนี่ยรัฐบาลเดินหน้าแน่
ครับ เดิน
เดินแต่เดินอย่างไร
ๆและทำอยู่เรื่องหนึ่งทำอยู่เรื่องการดึงพรรคร่วมเข้ามาร่วมคือทำในรูปของรัฐบาลรับผิดรับชอบด้วยกันเห็นไหมล่ะ
ถูก
เนี่ย
ดูดิ
ไทม์ไลน์แบบนี้นะครับคิดว่าตอนนี้ก็บอกแล้วว่า1
เขาทำอะไร
กุมภาจะเริ่มใช้ เงินจะเข้า วันนับย้อนมา กลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยโอ้
ถอยหลังมา คือกลางเดือนหน้าอีก1 เดือนน่ะ
ลงทะเบียนร้านค้าก่อน
ก็ลงทะเบียนร้านค้าจะมีร้านค้ากี่ร้านลงทะเบียน
ตอนนี้ถูกสั่งไปแล้วครับ1 ล้าน
1 ล้าน
ร้านอะไร
คือร้านธงฟ้า
คือเอาจริงๆนะร้านค้าเนี่ยตอนนี้ชักแหยง ที่ไปลงทะเบียน เนี่ยใช้เนี่ยร้านพวกข้างทางอะไรเนี่ยบอกว่าไม่เอาแล้วเดี๋ยวสรรพากรมาเก็บภาษี
แหยงเพราะว่าเขาจะเก็บภาษีเดิมทีนิติบุคคลบ้านเราเนี่ยไม่เสียภาษีแต่พอมีเงินดิจิทัลวอลเล็ตไปลงทะเบียนแล้วไซต์เขารู้รายได้รายรับ
ใช่
กลัวเหรอ
กลัว
กลัวตอนนี้เห็นไหมปีนี้กรมสรรพากรแถลงมาตลอดได้รายได้มากกว่าเดิม <laughs> รายได้ของกรมสรรพากรมี2ทาง
1
คือภาษีบุคคลธรรมดา
กับนิติบุคคล
2
ของนิติบุคคล
กลางเดือนพฤศจิกาเริ่มให้ร้านค้าลงทะเบียนหลังจากนั้นก็ใช้แอปพลิเคชันใหม่ตามเดิมนะตามเดิมนะ
ครับ ไม่เอา ไม่เอาเราไอ้
ไม่เอาเป๋าตัง
เป๋าตัง
เดิมก่อนนี้เดิมก่อนเดี๋ยวดูที่น่ะความคิดเดิมแล้วมาใช้บล็อกเชนซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายจะยังไงแต่ถ้าใช้เป๋าตังเป๋าตุงนี่นะก็จบเลยตรงนี้
อ๋อนี่ความคิ ด มันจบมันมีแพลตฟอร์มอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
และก็ มันมี community คือคนที่ใช้
ใช่ไหม
ต่อมาประกาศว่าจะเริ่มดำเนินการเป็นจริงเป็นจัง1 กุมภาแต่ผมทำนายทายทักไว้เลย
ครับ
เลื่อน
เลื่อนไหม
เลื่อนแน่นอนถ้ามันเป็นแบบนี้
แต่ แม้จะมีเสียงคัดค้านแต่มีคนสนับสนุนเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อใช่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 คน
คนสนับสนุน
นี่ไปดูคนสนับสนุนนั่นนะที่ออกมายื่นหนังสือคือใครคุณรู้เปล่า ชุมชนคนเสื้อแดงแถวแถวปทุม
ก็ชาวบ้านต้องเหมือนหลายคนบอกว่าเราคุยว่าคนคัดค้านไม่เคยรู้สึกถึง 10,000 บาทนะ
ไม่เคยรู้ ใช
ค่นจน 10,000 บาทเนี่ยสำคัญนะ
เขามีความหมาย
คนใช้อ่ะเขาอยากได้ รูปอะไรก็ได้ขอให้ได้และใช้ได้
ประชาชนทวงถามสสอยู่เรื่อยว่าเมื่อไหร่จะแจกตังค์10,000 บาท
ทวงอะ
ทวง
<laughs> เลยตอนนี้นะนอกจากกระทรวงคลังนะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการคลังออกมาแถลงยืนยันต่อไปเนี่ยทางด้านเพื่อไทยที่เป็นนโยบายเนี่ยก็ออกมาแถลงตลอดนะสี่เหตุผลเพื่อไทยที่จะดันโครงการนี้
ใช่
ก็ต้องการช่วยเหลือประชาชน
นี่ไง
เนื่องจากหนี้ครัวเรือนพุ่ง
อ่า
ไม่มีเงินแล้ว
อ่า
ต้องเอาเงินใหม่อัดเข้าไป
และส่วนของ
อ่า
GDP ที่บอกโตเฉลี่ย 5% เนี่ยส่วนหนึ่งก็คำนวณจากนโยบายนี้ด้วยนะ
ครับ
ประมาณ 2-3% นะขึ้นมา
ใช่
เพราะมันจะหมุน
ก็หมุนนะหมุน
ใช่
นะ
ใช่อ้ำพี่ช้าง
รัฐบาลเตรียมลงทุนระยะยาวไว้หลายโครงการเช่นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
นี่ยืนยันบอกว่า
เท่าที่เรา
ควบคู่ไป
ไอ้เงินที่เอามาแจกดิจิทัลวอลเล็ตอ่ะไม่กระทบกับแผนโครงการระยะยาวที่รัฐบาลต้องการกระตุ้น เพราะฉะนั้นอย่ามาค้าน
คือ
ว่าถมเงินไปละลายทรัพย์
รัฐบาลกำลังบอกว่าทำทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอันนี้
อ่า อ่า อ่า
แบบแพทแบบนั้นเลยนะตามกรอบ็
เป นเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบ
รูปแบบแพทเทิร์นเดิม
อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมต้องใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเพราะช่วงนี้ต้องบอกเป็นดอกเบี้ยขาขึ้น
ขาขึ้น
เออ
เพราะเวลาลงทุนมาต้นทุนดอกเบี้ยใช่ไหมเพราะพยายามหาวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจแบบใหม่ๆ
ถูกต้อง
แบบใหม่ๆเพราะว่าพอดอกเบี้ยขาขึ้นคนไม่ค่อยลงทุน
ใช่ไหม
อ่า
พอลงทุนปั๊บต้องกู้
อ่า
บวกกับเศรษฐกิจไทยตอนนี้ส่งออกที่บอกที่เพิ่งหดตัว
ดอกเบี้ยสูง
แล้วที่เงินที่คุณเอามาเนี่ย
ครับ
ทำไม
ที่หามาไม่ว่าจะเป็นงบประมาณไม่ว่ามันไม่มีต้นทุนดอกเบี้ยเหรอ
มี
ไม่เดิมดิจิตอลวอลเล็ตมันไม่ใช่งบประมาณเลยไง
ก็เดิม
นี่ผมถามนายกนิด
ดั้งเดิมเลย
ดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่เงินจริง
ถูกต้อง
ครับ
มาดูแต่ละฝ่ายผลตอนนี้หลังจากที่จะลุยเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้สังคมไทยเริ่มเสียงแตกมีทั้งกลุ่มหนุนแจกเงินและกลุ่มค้านเนี่ยนะว่ากันไปนะ
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าเสียงแตกแบ่งออกเป็นสองขั้วหนึ่งขั้วอนุรักษ์นิยมและขั้วสายเดิมที่เป็นนักวิชาการเดิมๆ
มาดูฝ่ายค้านก่อนที่ไม่เห็นด้วยพี่ช้าง
บอกว่ามีปัญหา
ฝ่ายค้านคือพรรคก้าวไกล
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
กลุ่มที่ค้าน
อ้าวนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์และอดีตว่าแบงค์ชาติตอนนี้132
อดีตผู้ว่า
30กว่าคน
130 คน
นะครับ
สว
สวสายอนุรักษ์นิยม นักเคลื่อนไหวนะก็ไม่เห็นด้วย
เสียงดังไปเรื่อยๆแล้ว
เหตุผลที่มาค้านส่วนใหญ่ว่ากลัวจะซ้ำรอยจำนำข้าว
คงจำนำข้าวนะครับมันไม่น่าจะซ้ำนะ
ครับ
เพราะเขาบอกว่ามันโกงไม่ได้เพียงแต่ไม่มีเงินจะจ่าย
อีกตัวแปรหนึ่งที่ก็ห่วงว่าตอนนี้จะกระทบการเงินการคลัง
แน่นอน
ผลกระทบการเงินการคลัง
แน่นอน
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 ฟังที่เห็นด้วย
FC เพื่อไทย
ครับ
เต็มที่เลยครับตอนนี้ต้องถึงขนาดบางกลุ่มมีแถลงการสนับสนุนและชี้แจงผลดีเลย
ครับ
นะอันนี้กลุ่มหนึ่งฐานคะแนนและสสเพื่อไทยตอนนี้ใครต้านถูกบีบว่าเป็นการเมืองหมดแล้วด้อยค่ากันหมดแล้วต่อมากลุ่มคุณจุติพงศ์พุ่มมูลไอ้นี่อดีตแกนนำวิทยุชุมชนเสื้อแดงที่ปทุมไงที่
เสื้อแดงเหมือนกัน
เสื้อแดงปทุม ใครอีกตอนนี้หมอมิ้งยืนยันว่าเดินหน้าและบางเรื่องตัวเองเคยโดนมาแล้วทำโครงการดีแต่ก็มีปัญหา
แล้วบอกโครงการนี้คนที่แบบจุดประกายครั้งแรก ท่านเลขาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมอมิ้งเหรอ
น่าจะอยู่ประมาณชั้นเท่าไหร่ไม่รู้
14เอาว่าตอนนี้คนที่หนุน
ครับ
คือพรรคเพื่อไทยและแฟนคลับพรรคเพื่อไทย
ถูกต้อง
แต่
คนที่ค้านตอนนี้ต้องฟังเขาว่าเสียงค้านน่ะเขาค้านแล้วมันเป็นยังไงทางออกมันคืออะไรค้านอย่างเดียวไม่พอนะคนค้านน่ะต้องเสนอแนะด้วย